ครับมึงรอบนี้เจิดเอิดเอ้ย ครับ ใบมีดแปดฟุตครับ สูงความครับโอ้สูงลีครับใบมีดไหม มึงครับ กว้างครับกว้างใบมีด มึงครับมึงเอิดโอ้ย นะครับคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ของทีมงานไล่พรเจริญนะครับ ดันดินครับดันดินถมทีครับมานี่ เออ เออ นะสวัสดีครับผมจะเจอกันอยู่แล้วกับช่อง YouTube โกแขกChannel ครับมาพามาชม นี่ครับ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นี่ครับดันดินนะครับเนาะ ดันดินถม เพื่อจะปลูกอ้อยนะครับเนาะที่ มองนี่ก็จะมาจาก คนครับ เพิ่นจะถมครับเพิ่นลอกนาดินมาถมนะครับเนาะ นี่ครับประมาณสี่หาอะไรครับเพิ่นจะถมครับ มามาชมคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ดันกันเลยครับ มา นี่ครับกับทีมงานไล่ปอนเจริญครับ ครับ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ครับ โอ้ นี่ครับใส่หาง ดิปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับเนาะ มาเมืองครับเมืองเมือง คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ว่าจะแรงซ้ำไหนครับ ถมที่ปลูกอ้อยนะครับเนาะคุณครับ สิบล้อ สิบล้อมันแจดินมาครับเนาะมากองให้คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ถมนะครับเนาะ มาชมกันครับ เออ เอ้ย เออเบิดเบิด <laughs> นะครับสิบล้อก็จะเป็น ฮีโน่ เอฟ เอ็ม สอง เค เครื่อง พี สิบเอ็ด สามร้อยยี่สิบแรงม้าครับคันนี้ครับ ฮะชมรถไถก่อนนะครับเนาะ เออ โอ้ย ด้านไอ้โอ้ มาครับมึงรอบนี้เอิดเอิดโอ้ย ครับ ใบมีดแปดฟุตครับ สูงพอครับโอ้สูงดีครับใบมีดไหม มึงครับ กว้างครับกว้างใบมีด มึงครับมึงเอิดโอ้ย นะครับคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ของทีมงานไล่พรเจริญนะครับ ดันดินครับดันดินถมทีครับมานี่ เอิด เออ <laughs> ไปไปฟังคุณครับ สงสัยไปฟังคุณนะครับน้องบัน โอ้รถยังไงดันดินดีเนาะครับเนาะ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส มาแล้ว เอิดโอ้ย <laughs>
ดูง่าย ดูไม่ประดันไป ตัดเป็นตรงนี้ ฝั่งนี้ เดี๋ยวไปเจอฝั่งนู้นทีนี้ มันจะได้ที่อยู่ นี่ไง
อ่ะนี่ครับ ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้ครับโอ้โหคุณครับยกดำแล้ว เอิด เอา โยกโยกครับ ถ่ายเงาครับถ่ายเงา ค่าโลบาครับดินไม่ค่อยไหล <laughs> เติม นะครับ ดากมันยาวครับเนาะค่าโลบาครับว่ารถแจอ้อยครับ มาเมืองรถไถอีกต่อครับ ง่ายฟังครับง่ายฟังแล้วแต่ตอนนั้นที่ฟังกันครับ ตอนนี้กลับมาฟังนี่ครับ ว่าสิบล้อในประเทศไว้นี่ครับ จวด เอา นี่ครับรถใหญ่เฮ็ดค่อยๆก็ไปหลายครับดิน
ร้อยสามห้าเอ็ก แกะก่อน ลูก แอล วี พี อะ เอาเรื่องอยู่นะ นี้มันย้อนแสง
อ่ะเมืองกองนี่ครับว่าจะเป็นไงครับนี่ฮอดกองนี่แล้วครับ โอ้ถ่วมล้อหนาแล้วครับกองนี่ มาชมกัน
โอ้ได้ถ่ายมาก ลองดูไป ถ้า ดินไม่หอมลงมาโอ้โหลำบากนะครับ ก็ถ้าดินมันไม่ไหลนะครับ
อ่ะ เมืองครับเมืองเมือง จวดเบิด อึบ เอ้ย
เดี๋ยวไปถ่ายของนู้นครับ
อ่ะ โอเคนะครับเนาะสำหรับคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ลมกล่องดินครับถมทีนะครับก็สิประมาณนี้แหละครับ ว่าก็บ่ได้ดันไก่นะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โก๋แขกChannel ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ